สวัสดีค่ะพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยกับดิฉันพิมวิสาปานิกวงศ์ค่ะคุณผู้ชมคะจากการกระตุ้นการใช้จ่ายและการลงทุนของภาครัฐก็ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สามปรับตัวดีขึ้นกว่าไตรมาสก่อนส่วนเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะเป็นอย่างไรมีปัจจัยเสี่ยงและปัจจัยสนับสนุนอย่างไรบ้างไปติดตามได้จากเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อเช้านี้เวลา เก้าจุดสามศูนย์ น ทางสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับได้รวบรวมตัวเลขเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สามของปี ครบเรียบร้อยและได้แถลงการนะครับต่อสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการ ในเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สามของปีนะครับก็เป็นข่าวดีนะครับที่รวมตัวเลขออกมาแล้วปรากฏว่าเศรษฐกิจไทยมีการขยายตัวในไตรมาสที่สามนะครับเทียบกับไตรมาสที่สามของปีที่แล้ว ขยายตัวร้อยละ สองจุดเก้า นะครับซึ่งเป็นอัตราการขยายตัวที่ดีขึ้นเทียบกับไตรมาสที่สองซึ่งเราขยายตัวในอัตราร้อยละ สองจุดแปด นอกจากนั้นการขยายตัวในไตรมาสที่สามเมื่อเทียบภาวะเศรษฐกิจกับไตรมาสที่สองซึ่งเป็นไตรมาสที่ผ่านมาก็พบว่ามีอัตราการขยายตัวที่เร่งขึ้นนะครับโดยขยายตัวจากไตรมาสที่สองในอัตราร้อยละหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่เศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สามมีความเข้มแข็ง มากขึ้น ครับ นอกจากนั้นผมอยากจะขอเรียนว่า ภาพของเศรษฐกิจไทยตอนนี้ก็เป็นข่าวดีอีก อย่างหนึ่งก็คือเมื่อเปรียบเทียบกับเศรษฐกิจโลกซึ่งในไตรมาสที่สามก็มีความผันผวนและยังไม่แข็งแรงมากนัก หลายประเทศก็เริ่มมีอัตราการขยายตัวที่ชะลอลงนะครับเราก็พบว่าเศรษฐกิจไทยมีอัตราขยายตัวที่ค่อนข้างดีนะครับเทียบกับหลายๆประเทศ นะครับในรูปท่านก็จะเห็นว่าหลายประเทศในไตรมาสที่สามเนี่ยมีอัตราการขยายตัวที่ชะลอลงนะครับก็จะเห็นลูกศรสีแดงลงกันหลายประเทศนะครับจะมีเพียงประเทศในแถบนี้ก็จะมีเกาหลีใต้มีประเทศไทยแล้วก็ประเทศเวียดนามนะครับที่ยังมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นในไตรมาสที่สาม นะครับ นอกจากนั้นภาวะเศรษฐกิจโลกที่กระทบการส่งออกนะครับหลายประเทศก็โดนผลกระทบจากการชะลอตัวโดยเฉพาะจากเศรษฐกิจของประเทศจีนนะครับทำให้อัตราการส่งออกเนี่ยหลายประเทศก็มีการติดลบมากนะครับของประเทศไทยมีการติดลบน่าจะน้อย ที่สุดนะครับในกลุ่มหลายๆประเทศนี้มีการติดลบร้อยละ สี่จุดเจ็ด นะครับแล้วก็มีประเทศเวียดนามซึ่งยังขยายตัวในการส่งออกได้อยู่แต่ในอัตราที่ชะลอลง เพราะฉะนั้นพัฒนาการของประเทศไทยตอนนี้เทียบกับเศรษฐกิจโลกก็ถือว่ามี การพัฒนาที่ดีแล้วก็น่าพอใจเป็นอย่างมากนะครับ นอกจากนั้น ข่าวดีอีกประเด็นหนึ่งนะครับเมื่อเรามีตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามแล้วนะครับเมื่อรวมเป็นตัวเลขเศรษฐกิจเก้าเดือนของปีนี้นะครับเทียบกับปีที่แล้วก็จะเห็นชัดเจนนะครับถึงความก้าวหน้าเศรษฐกิจไทยในช่วงเก้าเดือนแรกของปีนี้ขยายตัวถึงร้อยละ สองจุดเก้า เทียบกับในช่วงเก้าเดือนแรกของปีที่แล้วซึ่งขยายตัวเพียงร้อยละ ศูนย์จุดสี่ นะครับเมื่อเราดูการขยายตัวในช่วงเก้าเดือนทางด้านการใช้จ่ายท่านก็จะเห็นว่ามีการปรับตัวดีขึ้นในเกือบทุกรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริโภคของครัวเรือนนะครับการใช้จ่ายภาครัฐการลงทุนนะครับแล้วก็การส่งออกสินค้าและบริการ นะครับ ถ้าดูทางด้านการผลิตในช่วงเก้าเดือนก็จะเห็นว่าปีนี้ภาคเกษตรเราโดนผลกระทบนะครับจากภัยแล้งผลผลิตก็ลดลงเพราะฉะนั้นก็จึงเป็นภาพของภาคเศรษฐกิจภาคเกษตรที่ยังมีการติดลบแต่ว่าในช่วงเก้าเดือนถ้าดูในภาคอื่นๆทุกภาคนะครับนอกภาคเกษตรเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้างนะครับโรงแรมภัตตาคารมีการขยายตัว ในอัตราสูง นะครับก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับประเทศไทยในมุมมองหลายๆด้านนะครับเทียบกับเศรษฐกิจโลกแล้วก็เทียบกับเศรษฐกิจไทยในช่วงเก้าเดือนที่ผ่านมานะครับ ในไตรมาสที่สามเองถ้าเราดูองค์ประกอบทางด้านต่างๆของ เศรษฐกิจนะครับทางด้านภาคการผลิต นะครับอย่างที่เรียนในส่วนของไตรมาสที่สามนะครับภาคเกษตรติดลบร้อยละ ห้าจุดเจ็ด แต่อันนี้ก็เป็นไปตามภาวะภัยแล้งแล้วก็มาตรการของรัฐบาลที่ต้องมีการลดพื้นที่เพาะปลูกนะครับเพื่อเตรียมการไม่ให้เป็นปัญหาสำหรับปีหน้านอกจากนั้นภาครัฐบาลก็มีนโยบายต่างๆซึ่งท่านได้ทราบแล้วว่าลงไปช่วยเหลือเกษตรกรนะครับแล้วก็ผู้มีรายได้น้อยในพื้นที่เพื่อสร้างรายได้เสริมมารองรับการหดตัวของภาคเกษตรในปีนี้ นะครับส่วนทางด้านนอกภาคเกษตรนะครับในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมอันนี้ก็มีข่าวดีนะครับซึ่งในไตรมาสนี้หลังจากที่ติดลบร้อยละ ศูนย์จุดหก ในไตรมาสที่แล้วในไตรมาสนี้กลับมาขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดแปด นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับหลังจากที่ปรับกระบวนการผลิตรอผลิตรถรุ่นใหม่ตอนนี้ก็กลับมาขยายตัวถึงร้อยละ แปดจุดหนึ่ง ในไตรมาสที่สาม นะครับ ก็เป็นกำลังของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาคอุตสาหกรรมในไตรมาสที่สาม นอกจากนั้นในส่วนของภาคการท่องเที่ยวนะครับถึงแม้เราจะโดนผลกระทบในส่วนของเหตุการณ์ลอบวางระเบิดที่ราชประสงค์นะครับก็มีหลายคนที่เป็นห่วงนะครับก็เป็นเพียงผลกระทบระยะสั้นนะครับนักท่องเที่ยวในปีในไตรมาสที่สามของปีนี้เนี่ยก็ยังมาที่ประเทศไทยนะครับ เจ็ดจุดสาม ล้านคน นะครับมากกว่าไตรมาสที่สองซึ่งมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเจ็ดล้านคนนะครับภาคการท่องเที่ยวก็ได้รับผลกระทบแต่ว่ายังมีความเข้มแข็งแล้วก็ยังเป็นพระเอกนะครับของเศรษฐกิจไทยที่ช่วยการเจริญเติบโตนะครับถ้าเราไปดูภาคของภัตตาคารโรงแรมนะครับในไตรมาสที่สามก็ขยายตัวถึงร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเป็นอัตราที่สูงเทียบกับสาขาการผลิตอื่นๆของประเทศในปีนี้ก็คาดว่านักท่องเที่ยวคงจะมาประเทศไทยได้ถึงสามสิบล้านคนนะครับ ในส่วนของการใช้จ่ายนะครับในเรื่องของการบริโภคภาคเอกชนนะครับในไตรมาสที่สามก็มีการขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับมีการบริโภคเพิ่มขึ้นจากร้อยละ หนึ่งจุดหก ในไตรมาสที่สองนะครับทางด้านการลงทุนเนี่ยภาครัฐนะครับก็ยังเป็นภาคนำซึ่งพยายามลงทุนกระจายเงินไปในระบบเศรษฐกิจสร้างโอกาสการลงทุนของภาคเอกชนเพราะฉะนั้นภาครัฐการลงทุนในไตรมาสที่สามขยายตัวถึงร้อยละสิบห้า นะครับจุดเก้า ในขณะที่การลงทุนภาคเอกชนในไตรมาสนี้ยังชะลอลงนะครับซึ่งเราไปดูแล้วเนี่ยก็เป็นการชะลอลงในส่วนของการนำเข้าสินค้าเครื่องจักรนะครับอันนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงของการรอการก่อสร้างก่อนที่นำเครื่องจักรเข้ามาหรือว่ามีความข่าวผันผวนในเศรษฐกิจโลกทั้งทางด้านเศรษฐกิจจีนเรื่องของค่าเงินก็อาจจะมีการชะลอการตัดสินใจนะครับแต่ว่านโยบายของภาครัฐต่างๆไม่ว่าจะเป็นมาตรการภาษีกระตุ้นการลงทุนนะครับเรื่องของโครงการภาครัฐที่จะนำความมั่นใจภาคเอกชน แล้วก็ตัวเลขของ บี โอ ไอ ซึ่งก็ได้อนุมัติการลงทุนในมูลค่าที่สูงมากในไตรมาสที่สามก็คิดว่าภาคการลงทุนภาคเอกชนในช่วงต่อไปก็จะปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับ ทางด้านการส่งออกนะครับในไตรมาสที่สามนะครับในมูลค่าของ รูปของเงินดอลลาร์นะครับก็ยังติดลบร้อยละ สี่จุดเจ็ด แต่ก็มีข่าวดีนะครับที่ค่าเงินบาทเริ่มปรับตัวนะครับอ่อนค่าลงแล้วก็มาอยู่ในทิศทางที่สนับสนุนการส่งออกนะครับถ้ารู้ถ้าเราดูเป็นมูลค่าการส่งออกที่เป็นเงินบาทเนี่ยในไตรมาสที่สามนะครับกลับเพิ่มสูงขึ้นนะครับเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็จะเป็นทิศทางที่ดีสำหรับการส่งออกในช่วงต่อๆไปของเราซึ่งค่าเงินเนี่ยก็เริ่มปรับตัวเข้ามาในทิศทางที่ต่างจากในช่วงของครึ่งปีแรกนะครับ เมื่อเรามีตัวเลขของการเจริญเติบโตครบสามไตรมาสนะครับทางสภาพัฒน์ก็ได้ประกาศตัวเลขที่สำคัญอีกสองตัวนะครับตัวหนึ่งก็คือการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในปีนี้นะครับถึงจุดนี้เนี่ยเราก็คาดว่าในปีนี้เศรษฐกิจไทยคงจะขยายตัวได้ ทั้งปี ในอัตราร้อยละ สองจุดเก้า นะครับงั้นก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจไทยก็มีพัฒนาการต่อเนื่องนะครับปีที่แล้วขยายตัวได้แค่ ศูนย์จุดเก้า ปีนี้จะเพิ่มมาเป็น สองจุดเก้า นะครับแล้วก็ สองจุดเก้า เนี่ยก็จะเป็นอัตราการขยายตัวที่สูงที่สุดในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานะครับ นอกจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจในปีนี้นะครับก็เป็นการประกาศตัวเลขในช่วงของปลายปีซึ่งเราจะมองถึงเศรษฐกิจไทยในปีหน้า นะครับเศรษฐกิจไทยในปีหน้าทางสภาพัฒน์ก็มองว่าเศรษฐกิจไทยในปีหน้าเนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นกว่าปีนี้อีกนะครับโดยการขยายตัวทางเศรษฐกิจในปีหน้าเนี่ยเราก็ประมาณว่าในปีหน้าจะขยายตัวได้ประมาณร้อยละสามถึงร้อยละสี่ นะครับงั้นก็จะเป็นการขยายตัวจาก ศูนย์จุดเก้า มาเป็น สองจุดเก้า แล้วก็ดีขึ้นอีกเป็นร้อยละสามถึงร้อยละสี่นะครับ ในปีหน้าเนี่ยมีหลายปัจจัยนะครับซึ่งคิดว่าเป็นปัจจัยที่จะช่วยสนับสนุนการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยในปีหน้า นะครับในปัจจัยแรกนี่ก็คือการลงทุนทางด้านของภาครัฐนะครับซึ่งก็จะขยายโอกาสและก็ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับภาคเอกชนนำการลงทุนภาคเอกชนอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็มีหลายโครงการใหญ่ที่ได้อนุมัติแล้วจะลงทุนในปีหน้าแล้วก็มีโครงการของปีหน้ามากกว่า สิบสอง โครงการนะครับในมูลค่าถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทเนี่ยรอที่จะอนุมัติแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับภาคเอกชน นะครับนอกจากนั้นมาตรการขับเคลื่อนกระตุ้นเศรษฐกิจที่ลงไปถึงระดับรากหญ้าก็จะออกผลในปีหน้านะครับช่วยสร้างโอกาสแล้วก็การปรับตัวการสร้างรายได้ในส่วนของภาคเกษตรแล้วก็พื้นที่นะครับในเศรษฐกิจโลกคาดว่าปีหน้าจะดีขึ้นนะครับเล็กน้อยนะครับในส่วนนำโดยเศรษฐกิจของสหรัฐ นะครับซึ่งก็คงจะเข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีการถึงขั้นขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งแสดงความมั่นใจในเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็จะช่วยทางด้านการส่งออกของประเทศไทย นะฮะนอกจากนั้นการส่งออกเองราคาสินค้าต่างๆในโลกรวมถึงราคาสินค้าเกษตรต่างๆซึ่งลดลงมากนะครับในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มนิ่งแล้วก็มีคนมองว่าปีหน้าก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยเพราะฉะนั้นการส่งออกของประเทศไทยในปีหน้าเราก็คาดว่าจะกลับมาเป็นบวกนะครับมีการขยายตัวได้ในอัตราประมาณร้อยละสามแล้วก็ค่าเงินบาทอ่อนตัวมีแนวโน้มอ่อนตัวได้อีกเล็กน้อยนะครับก็จะช่วยในส่วนของรายได้ที่เป็นบาทเงินบาทเพิ่มขึ้นอีกนะครับ นอกจากนั้นในส่วนของ การปรับตัวนะครับที่จะมาช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจไทยก็ยังมีเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับอันนี้ก็คาดว่าจะเป็นกำลังที่เข้มแข็งของเศรษฐกิจไทยในช่วงต่อไปนะครับปีนี้คนมาเที่ยวเมืองไทยสามสิบล้านคนปีหน้าในส่วนของการประมาณการเนี่ยก็คาดว่าจะมาถึงสามสิบสองมากกว่าสามสิบสองล้านคนนะครับ ในนโยบายแนวนโยบายของภาครัฐผมคิดว่าอันนี้ก็ได้มีการเตรียมพร้อมนะครับที่จะสนับสนุนเศรษฐกิจไทยนะครับในปีหน้าความเสี่ยงอาจจะมีอยู่บ้างซึ่งเราไม่ได้ละเลยนะครับเศรษฐกิจโลกความเสี่ยงของเศรษฐกิจจีนซึ่งอาจจะขยายตัวต่ำกว่า หกจุดเจ็ด เล็กน้อยนะครับที่มีความเสี่ยงอยู่นะครับเรื่องของภาวะอากาศนะครับภัยแล้งซึ่งก็ต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าอันนี้ภาครัฐบาลก็ได้เตรียมการไว้แล้วนะครับงั้นแนวนโยบายที่สำคัญเนี่ยก็จะเน้นนะครับในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนอันนี้เป็นนโยบายที่สำคัญ นะครับส่งเสริมการลงทุนทั้งสามระดับนะครับการลงทุนทางภาครัฐเองซึ่งจะเป็นตัวนำนะครับการลงทุนของภาคเอกชนทาง บี โอ ไอ ทางเขตเศรษฐกิจพิเศษทางการลงทุนในรูปแบบของคลัสเตอร์ที่มีศักยภาพอุตสาหกรรมที่สำคัญการลงทุนของ เอส เอ็ม อี และก็ผู้ประกอบการใหม่อันนี้มาตรการก็เตรียมพร้อมสำหรับเสริมในปีหน้านะครับนอกจากนั้นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยนะครับซึ่งในไตรมาสที่สี่ก็มีหลายโครงการระดับเล็กถึงพื้นที่เนี่ยไปช่วยสร้างโอกาสสร้างอาชีพเสริมต่างๆนะครับก็จะช่วยเศรษฐกิจในปีหน้านะครับนอกจากนั้นการส่งออกอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าก็จะมีบรรยากาศที่ดีขึ้น นะครับในส่วนของนโยบายภาครัฐเองก็คงจะเข้าไปช่วยสนับสนุนในการส่งออกมากขึ้นอีกเพื่อให้เจาะตลาดนะครับแล้วก็กลับทางด้านการส่งออกสร้างรายได้ให้กลับขึ้นมาเป็นบวกในอัตราร้อยละสามนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานเศรษฐกิจประจำไตรมาสที่สามนะครับซึ่งเป็นข่าวดีทั้งของไตรมาสที่สามเองแนวโน้มสำหรับปีนี้แล้วก็แนวโน้มสำหรับปีหน้านะครับซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยขยายตัวได้ต่อเนื่องอย่างมั่นคงต่อไปครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเศรษฐกิจไทยในปีหน้านะคะที่ขยายตัวได้ดีกว่าปีนี้ซึ่งก็เป็นไปตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกค่ะแต่ทั้งนี้ก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงที่จะต้องติดตามและระมัดระวังก็คือในเรื่องของปัญหาภัยแล้งสำหรับวันนี้นะคะรายการเดินหน้าประเทศไทยก็หมดเวลาแล้วขอบพระคุณที่รับชมและติดตามสวัสดีค่ะ